รมเครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้าน หรืออปมพนัสอำพล งานต่างๆนะครับ ก็ได้พยายามใช้ความรู้ความ
ซึ่งผมก็ต้องขอขอบคุณและก็ขอชมเชยนะครับที่ นะครับ ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ
ครับก็ได้รับเกียรติจากคณะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับจากหลายหน่วยงานนะครับ อีกท่านหนึ่งด้วย ซึ่งจริงๆแล้วอาสาสมัคร
ที่ เจ็บใจจำเอาในบางเรื่องบางตอน อยากจะขอบอกทุกท่านว่า ไม่โฆษณาอาจจะมีคุณภาพดีเสียกว่าซ้ำ
ชิ้นปลาและพูดถึงผักนั้น รัฐบาลก็เลยต้องตั้ง และจังหวัดอื่นก็ไม่ได้ประกาศเป็นพื้นที่พิเศษ ไม่มีโครงการพัฒนา
พี่น้อง ชาวไทยมุสลิม และชาวไทยเชื้อสายอื่นที่ไม่ว่าจะเป็นที่ดินผลไม้รถยนต์บ้านหรืออะไรก็ตาม
มินซักกะรินอุนซาสร้างเพศชายและก็เพศหญิงซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอีกอายะหนึ่งบอกว่าอินนาคอลักนากุมมินซักกะรินวะอุนซา
เดียวได้รับเกียรติจากท่านทวีสอดส่องให้ผมนั่งรถถัง
ให้จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่เป็นการช่วยท่านพลเอกประโมทเนี่ยจะเป็นหลัก ท่านจะมีเว็บไซต์ของกรมภาคสี่ก็ ทหารจะทำหน้าที่ ถ้าเปรียบวงกลมด้านนี้ เป็นร่างกายมีคนคล้อยตาม โดยเฉพาะคนในพื้นที่ มันจบคดีด้วยปวิอาญาทั้งสิ้น เราปิดคดีคนที่วางระเบิด ปกติไปรวมด้วย เพราะมันเกิดในจชต ยังไม่มีเลย จังหวัดอื่นๆอุบัติเหตุรถคว่ำมีไหมเขาก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันก็เหมือนเหมือนชัยนาทเหมือนสุพรรณจริต ในงาน ไม่ใช่เรื่องความไม่เป็นธรรม วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี หรือโภชนาการเขาก็จะมาดูแลเนื้อดี